สวัสดีค่ะ เช้านี้มาพาชมสวนหน้าบ้านนะคะ ว่ามีผักอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นดอกแคค่ะ คือเราจะเก็บไปขายนะคะ วันนี้มีตลาดนัดแถวบ้านค่ะ นี่มะเขือค่ะ มาดูรอบๆเลยนะคะ ดอกแคค่ะ นี่สีชมพูหรือสีแดงนะคะ เขาเรียกสีอะไรเอ่ย อันนี้ต้นยังไม่โตเลยนะคะ เราก็จะเก็บไปขายค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกแคบานนะคะ เราก็จะขายแยกกับดอกแคตูมจ้ะ นี่ ดอกแคบาน อันนี้แบบตูมนะคะ แบบตูมแบบบานเราขายหมดค่ะ
แต่ว่าเราขายต่างราคานะคะ ยอมรับเลยว่าผักปลูกเองแล้วเอาไปขาย ขายดีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ดอกแคตูมแบบนี้เราขายถุงละสิบบาทค่ะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ